สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวขายบ้านพร้อมที่ดิน นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับตำบลสลักไดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เป็นบ้าน อยู่ในโครงการการเคหะจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นบ้านหนึ่งหลังแล้วก็ นะครับที่ดินเนื้อที่ สามสิบเอ็ด ตารางวา นะครับ ราคาขายบอกเลยนะครับว่าขายถูก นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท นะครับ แล้วก็ฟรีค่าโอนนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตกลับกล้องก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับ นะครับบ้านหลังนี้ต่อไปนะครับ นี่ครับบ้านหลังนี้นี่ นะครับ เข้าไปในซอยเล็กน้อยนะครับ ประมาณสัก นะครับ น่าจะประมาณสักสิบเมตรนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้ามาก็สังเกตง่ายๆนะครับ ก็จะมีเนี่ยร้านค้า นะครับ ที่อยู่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้ ซึ่งก็เป็นซอยนะครับข้าวสารหอมนะครับ ข้าวสารหอมมาก็สังเกตนะครับ ต้น มะยมนะต้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ อยู่ตรงมุมนี้นะครับ แล้วก็ทางทางเข้ามาเนี่ยนะครับเนี่ย เป็นทางเข้ามาของโครงการเนี่ยนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ แปด เมตรนะครับ โอ้ กว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินนะครับ เป็นโครงการของการเคหะนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ แล้วก็จากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับ ไปที่ถนน นะครับ ทางหลวงแผ่นดินสาย สองสองหก นะครับสุ นะครับสุรินทร์ศีขรภูมิ นะครับ ซึ่งก็อยู่ปากซอยนะครับ มาตรงนี้เนี่ยประมาณ สองร้อย เมตรนะครับเนี่ย ถนนกว้างใหญ่ไพศาลเลยนะครับ เป็นถนนสาย นะครับ เป็นถนนสายหลักของโครงการนะครับ เนี่ยประมาณสัก แปด เมตรนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับเนี่ยเข้ามา ในซอยนะครับ ถนนกว้างอยู่ประมาณ หก เมตร นะครับ แล้วก็ไหลถนนอีกข้างละ หนึ่ง เมตรเนี่ยแปด เมตรเช่นกันครับ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นโครงการที่นะครับ การเคหะแห่งชาตินะครับว่าการเคหะของจังหวัดสุรินทร์นะครับ มีการมาก่อสร้างนะครับ เพื่อที่จะให้โอกาส นะครับผู้ที่นะครับ ได้มีบ้านพักอาศัยนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ที่ผมกำลังนำเสนอขณะนี้นะครับ ก็ ด้านหน้าก็จะเป็นห้องลักษณะกว้างนะครับ กว้างใหญ่ นะครับ ถ้าดูไปแล้วเนี่ยถ้าจะมาทำเป็นออฟฟิศข้างหน้าเนี่ยผมว่าใช่เลยนะครับ เราจะมาติดกระจกด้านหน้านะครับทำเป็นออฟฟิศติดแอร์ นะครับ ติด air condition นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ก็ถือว่าเหมาะเลยทีเดียวนะครับ หรือจะมาปรับปรุงเป็นลักษณะสถานที่ทำ หรือจะทำเป็นห้องรับแขกนะครับ มาก็อาจจะ renovate นะครับ มาทาทรงทาสีนะครับ ให้เกิดความ นะครับสวยงามมากยิ่งขึ้น อันนี้อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเนี่ย บริเวณนะครับด้านหน้านะครับ ซึ่งก็เป็นบริเวณที่ค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ส่วนด้านในเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ สอง ห้องนอน นะครับหนึ่งห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถง นะครับ แล้วก็ นะครับพื้นที่ด้านในก็ถือว่า นะครับกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลำดับแรกเลยก็จะเป็นเนี่ยห้องโถงนะครับ ซึ่งก็เป็นบ้านของคุณครูนะครับ สามีก็เป็นคุณครูภรรยาก็เป็นคุณครู นะครับ พอดีว่าต้องย้ายนะครับย้ายตามภารกิจนะครับ ไปอยู่ต่างจังหวัดก็เลยฝากขายนะครับ เป็นนะครับเป็นโครงการบ้านเคหะนะครับ เคหะแห่งชาติหรือว่าเคหะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งก็ เกี่ยวกับ ข้าวของเนี่ยนะครับ ก็หลังจากที่มีการซื้อขายกันแล้วก็จะมีการย้ายออกนะครับ ย้ายออกแต่ก็จะมีการแถมนะครับ ออยู่หลายรายการอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นห้องห้องโถงนะครับ แล้วก็เนี่ยห้องนอนห้องแรกนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็กว้างอยู่เหมือนกันนะครับ ห้องนอนนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยมี การวางตู้เสื้อผ้านะครับ ห้องนอน เตียงนอนต่างๆนะครับ ได้ครบวงจรเลยทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สองตรงนี้นะครับ ความกว้างก็จะอยู่ประมาณกันนะครับ เท่าๆกันนะครับ ตรงนี้ นะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ อันนี้คือห้องนอนห้องที่สองนะครับ มีสองห้องนอนหนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำนะครับ แล้วก็ด้านหน้า โอ้นะครับ สถานที่ใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาด้านหลังนี่ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัว ก็จะสมมุมแบบทีเดียวนะครับเนี่ยตรงนี้ ก็จะเป็นการวางโต๊ะอาหารนะครับ อาจจะวางข้าวของนะครับ เครื่องใช้ นะครับ ในการใช้ชีวิตประจำวันตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่เขามีเคาน์เตอร์นะครับ เรียบร้อยนะครับเหมาะที่จะมา ประกอบเกี่ยวกับอาหารนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะมีเนี่ย แล้วก็สำหรับห้องน้ำนะครับ ก็จะอยู่ทางทิศตะวันตกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ สุขภัณฑ์ก็มีครบทุกอย่างเลยทีเดียวนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนี่ก็นะครับ อันนี้ก็จะแถมให้นะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็เนี่ยสุขภัณฑ์ห้องน้ำนะครับ มีครบ แล้วก็มีเนี่ยครับ พัดลมระบายอากาศนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ใส่บล็อกแก้วนะครับ เพื่อให้เกิดความสว่าง นะครับ นี่คือห้องน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับการเดินทางนะครับมาที่นี่เนี่ยนะครับก็ นะครับ อยู่ใกล้ๆเลยก็คือนะครับหมู่บ้านไอยรานะครับ เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่ติดกับโครงการ โครงการของการเคหะเลยนะครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มน้ำมันปตท.
นะครับปั๊มน้ำมันที่อยู่ใกล้ๆกับสี่แยกนะครับ สี่แยกโรบินสัน นะครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันที่อยู่บ้านตะบันนะครับปตทใกล้ๆเลยนะครับ แล้วก็สถานที่ใกล้อีกก็คือตลาดนะครับ ตลาด B Market นะครับเป็นตลาดที่เปิดใหม่นะครับ ซึ่งก็มีข้าวของนะคนไปจับจ่ายใช้สอยกันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือนะครับห้างสรรพสินค้านะครับโรบินสันสาขาสุรินทร์ก็อยู่ใกล้ๆ นะครับ แล้วก็ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มาเนี่ยประมาณนะครับมาตรงนี้เนี่ยประมาณสามกิโลเมตรเท่านั้นครับโอ้ ถือว่าเป็นบ้านที่น่าอยู่เลยนะครับราคาขายนี่ก็ นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับฟรีค่าโอน นะครับสำหรับผู้ซื้อนี่ไม่ต้องออกแม้แต่บาทเดียวนะครับ เจ้าของนะครับเจ้าของบ้านออกให้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนรายการแถมก็จะมีแถมนะครับแอร์นะครับหนึ่งเครื่อง นะครับในการติด air condition นะครับให้หนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็แถมเกี่ยวกับแรงดันน้ำนะครับระบบน้ำ นะครับแล้วก็ถัง นะครับถังน้ำ หนึ่งพัน ลิตรเนี่ยตรงนี้เลยนะครับเนี่ยถังน้ำนะครับ หนึ่งพัน ลิตร ระบบน้ำนี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าที่นี่ใช้ นะครับ น้ำประปานี่เป็นประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์นะครับ ประปาที่ได้มาตรฐานเลยนะครับ มีไฟฟ้ามีประปาเอกสารหลักฐานนี่พร้อมโอนเลยนะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท นะครับราคาถือว่าย่อมเยาเลยทีเดียวนะครับอยากขายจริงๆนะครับส่วนใหญ่ก็จะขายกันราคาที่เขาตั้งขายกันนะครับบ้านแบบเดียวกันขนาดเดียวกัน นะครับอายุงานใช้การใช้งานเท่ากันเนี่ยเขาจะตั้งอยู่ที่ประมาณ นะครับบางหลังก็ตั้ง เก้าแสน บาทบางทีก็ แปดแสนห้าหมื่น นะครับแต่หลังนี้นะครับอยากขายจริงๆนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับเพราะฉะนั้นราคานี้ไม่มีอีกแล้วครับ <laughs> นะครับสนจิตสนใจก็ติดต่อได้นะครับที่ผมครับณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับไปยังเจ้าของบ้านนะครับซึ่งก็เป็นคุณครูทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรติติดต่อให้ผมกับณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว แล้วก็มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขายบ้านหลังนี้ต่อไปสนใจก็โทรมานะครับบ้าน นะครับอยู่ในโครงการการเคหะนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับอยู่ในพื้นที่ของตำบลสลักไดอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ